สวัสดีค่ะนะคะ เมื่อกี้เราได้ไปบ่อปลาบ่อนู้นมาแล้วนะคะ นี่เรามาที่สวนผสมของพ่อสีทนนะคะ ในสวนผสมของพ่อสีทนนั้นมีอะไรบ้างถามพ่อสีทนเลยค่ะ พ่อคะที่เราปลูกอยู่นี้ใช้โสมแดงเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราปลูก
มีสะระแหน่ก็มีครับสวนครัวนะผักสวนครัวสะระแหน่แล้วก็
นี่คือ นี่คือ
อ่า
นี่ก็คือโสมแดงครับ
นี่ นี่ล่ะพ่อ นี่ล่ะ นี่ล่ะนี่ล่ะ
ใช้กับผักปังใบใหญ่มาก
ผัก
นี่
เลย
ฟังด้วยนะครับ แล้วก็มะนาวด้วย
เออ
ค่ะ
แล้วหอมบัวด้วย
ค่ะ
หอมบัว
แล้วก็ผักบุ้ง
ค่ะ
ผักบุ้งจีน
แล้วก็ไอ้
คาฉีดปะคะคา
ขาก็
โอ้ใส่โสมแดงพ่อ
มันไปหมดเลยแหละมันก็เปลวไปก็เปลวไปหมดเลยแหละ
ค่ะถือว่าส่วนนี้นะคะพ่อใช้โสมแดงพ่อคะ
ดูยอดผักปัง
อืม
อ่ะถือไป
จะถามว่าใช้กับต้นพืชของเราเนี่ยพืชผักสวนครัวของเราเนี่ยดียังไงมั่งใช้โสมแดง
ใช้โสมแดงมัน มันมันดีครับ เห็นไหมยอดยอดมันสวยไหมนี่
ใช่ยอดใหญ่เท่าโป้งเลยแล้วใบก็ใหญ่นะใบเท่าฝ่ามือเลยทีเดียวนะคะนี่คือผักปังนะคะที่พ่อใช้เนี่ยใช้ทั้งหมดเลย
ครับ ครับ ใช้รวมมันฉีดไปหมดเลยครับ
ค่ะผสมยังไงบ้างผสมยังไงบ้าง
ที่แปลงแปลงเนี่ย ยี่ยี่สิบห้าลิตรก็ต่อเป็นหนึ่งฝาเลยครับ
หนึ่งฝา
ครับหนึ่งฝาเลย
ยี่สิบห้าลิตรต่อหนึ่งฝาสูตรเข้มข้นเลยนะพ่อนะ
ครับโคตรเลย
อืมค่ะ
เพราะว่าเพราะว่ามะนาวกำลังจะออกดอกนะเราเราต้องเร่ง
แล้ว ไหน อ๋อ
ถ้าใบมันเกี่ยนี่มันจะออกดอกนะ
ค่ะ
มะนาวนี่
ค่ะ
ตัว
สังเกตยังไงคะต้นใบมันลูกก็สมบูรณ์มากขึ้นนะคะพ่อคิดว่าเนี่ยดกไหมต้นใหญ่ไหมเนี่ย
ครับ ต้นต้นมันใหญ่นะ
ค่ะ
ที่เจ้าของที่ผมไปซื้อมาก็ว่าโอ้มะนาวอะไรมันโตเร็วอย่างนี้ก็ว่า
เอา
เพราะผมใช้โสมแดงครับ
ได้ได้ขายก่อนใคร
ได้ได้ขายก่อนไอ้ที่ที่เขาปลูกอยู่เป็น คือเจ้าของเขาเจ้าของที่ขายให้ผมเนี่ย
ค่ะ
ปลูกพร้อมกันอีกของเขาปลูกไปยี่สิบต้นเขาว่าของเขายังไม่โตเลย
อืมค่ะ
ตรงนี้ผมมาใช้โสมแดงมันก็แตกไปหมดเลย
ค่ะก็เท่า
มันแตกต่างกันเยอะ
นะคะ
ได้ผลดีอยู่
ค่ะนี่คือความประทับใจของพ่อสีทนนะคะใช้โสมแดงมาสามปีแล้วนะคะและจะใช้ตลอดไป
ครับผม
ค่ะเพราะนี่คือความประทับใจนะคะโสมแดงใครรู้จักไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี